อยู่ออสเตรเลียค่ะ อยากกินหมูกระทะยำน้ำปลาร้าแบบบ้านเราที่สุดนะคะเลยต้องมากินร้านนี้ค่ะ เป็นร้านโปรดนะคะ ถึงแม้คิวจะยาวสุดพลังแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่ย่อท้อค่ะ ร้านชื่อนานาหมูกระทะค่ะ ชื่อคล้ายๆกันก็เลยยิ่งชอบนะคะ ทั้งบรรยากาศและรสชาติเหมือนกินที่บ้านเราเลยค่ะ จัดชาเย็นมาสักหน่อยแล้วก็เริ่มต้นกันด้วยหมูกระทะค่ะ ชุดนี้ราคา สามสิบเก้า ดอลลาร์นะคะ ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทไทยมีทั้งรวมเนื้อแล้วก็รวมผักอย่างที่เห็นค่ะ ระหว่างรอหมูกระทะสุกสั่งคอหมูย่างมาค่ะ จานนี้ สิบสาม ดอลลาร์ประมาณ สามร้อยห้า บาทไทยคอหมูนุ่มเหมือนกินที่บ้านเราเลยค่ะตำกุ้งสดนะคะ สิบแปด ดอลลาร์ค่ะ ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กว่าบาทไทยกุ้งเด้งๆนี่ก็จานโปรดค่ะ ต่อมาเนื้อย่างค่ะ สิบห้า ดอลลาร์นะคะ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กว่าบาทไทย ย่างมากำลังดีกำลังแดงๆนะคะตรงกลางตำถูกปากก็เลยสั่งตำอีกอย่างเป็นตำหมูยอนะคะ จานนี้ สิบหก ดอลลาร์ สามร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทไทยค่ะ แล้วก็ต้องมีซุปมาซดให้คล่องคอแบบแซ่บๆสักหน่อยนะคะ อันนี้เป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ ถ้วยละ สิบสาม ดอลลาร์ ประมาณ สามร้อย บาทไทยค่ะ ก่อนจะไปจานต่อไปขอแวบกลับมากินหมูกระทะก่อนค่ะสุกแล้วค่ะ
คนนี้ก็ตากล้องของเราในวันนี้ค่ะ
นี่น้ำจิ้มเด็ดค่ะจานยำยังไม่หมดค่ะ
ชอบ
ชอบยำของเขาจริงๆค่ะ จานนี้นะคะยำปลาร้าหมูยอกุ้งสดค่ะ สิบแปด ดอลลาร์ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กว่าบาทไทยค่ะอันนี้ก็เป็นจานโปรดค่ะ เด้งๆสู้ฟันดีแท้นะคะ ลิ้นย่างค่ะ จานนี้ราคา สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กว่าบาทไทยค่ะ ปกติไม่ชอบรอคิวยาวๆ แต่ร้านนี้คุ้มค่ากับการรอคิวค่ะ หมูกระทะไทยแท้ๆอาหารอีสานแซ่บมาก อีกหนึ่งร้านดังของเมลเบิร์นเลยค่ะ